มาโปรโมทช่องนี้นะคะ เป็นช่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็นช่องของเพื่อนของเรานะคะ ก็ได้ติดตามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะเลิกติดตาม <laughs> ไม่ใช่ อย่าลืมที่จะกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งได้ที่ช่องนี้เลย แล้วก็ไปดูคลิปเขาได้ เดี๋ยวจะดูคลิปเขาเสร็จแล้วนะคะ เขาลงคลิปพาทัวร์ออฟฟิศค่ะ ก็อย่าลืมไปกดที่จะกดไลค์และกดติดตามกดปุ่มกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ให้เขาด้วยที่ Facebook แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่า กดติดตามที่ช่อง นี่นะคะ ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราก็ไม่สนใจนะคะ ก็เขียนว่า BENY แล้วก็อย่าลืมเขียน ARAT จุด เว้น C CUNGKAEW จ้า กดพอเสร็จแล้ว เขียนที่รูปหน้านะคะ กดที่รูปหน้า เป็นที่รักนะคะ หลังจากนั้นก็โพสต์ลง Socialcam แค่นี้ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่า เราติดตามเธอแล้วนะ เย้เย้ เย้เย้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จบคลิปนี้เลยจ้า